เริ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ใหม่นะครับ Provincial Director Miss Grand สมุทรปราการแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์จ้ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เห็นหน้าเฟซก่อนหน้านี้มีอะไรนะกับจังหวัดสอเสือ
อ๋อ
อ่า
ก็นิดนึงนะครับ เพราะว่าเห็นมีผู้เข้าประกวดพระพี่ใหม่อ่ะเป็นเขาเรียกว่ามีลูกสาวเยอะ
ใช
ทำวงการนี้มา
่
5 ปีแล้ว แล้วก็ลูกสาวก็พี่ใหม่เป็นคนเปิดโอกาสนะ ลูกสาวเราจะสมัครมิสแกรนด์ของเราก็สามารถลงที่อื่นได้ แม่ใหม่ไม่เคยเก็บแบบค่าสมัครหรือค่าใดๆก็แล้วแต่ลงที่ไหนมงดีใจอย่างปลายฟ้าเนี่ยมันมงที่ไหนนะลูก มันมงไปแล้ว
มงไปแล้วใช
มงไปแล้วเราก็ยินดีด้วยกาฬสินธุ์ยินดีด้วย
่ กาฬสินธุ์
ไม่มีมงแม่ใหม่แล้วห้ามลงที่อื่น
อืม
ยินดีไม่พอเรายังเอาลูกสาวมาร่วมงานด้วย
ยินดีมาก เราคือครอบครัวจริง ๆ
ใช่
อย่างที่แม่ใหม่โพสต์ใช่ไหมก็คือประมาณหนึ่งว่ามีลูกสาวแหละเราคือหูตาเยอะ
อ่า
แล้วก็บอกว่าแม่ใหม่อ่ะเคยโดนบอสณวัฒน์เรียกเข้ากองมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไปตักเตือน นะครับว่าแบบ ให้คำพูดว่าผู้ติดตามเยอะจะมง
ไม่มันทับ
อันเนี้ยคือแบบคือถามว่าพูดจริงไหมก็เคยบอกว่าเป็นหนึ่งในการตัดสินนะครับเพราะว่าหนึ่งแล้วการที่น้องมีผู้ติดตามเยอะเป็นการแค่เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มความตั้งใจให้เด็ก นะครับ สมมุติว่าเด็กมีผู้ติดตามแค่แบบ1,000 คน พอประกวดแม่ใหม่จะได้มี active นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ มันคือธุรกิจนางงาม คนที่จะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์เราเนี่ย ถ้าผู้ติดตาม100 คนเนี่ยเขาก็จะแบบจริงเหรอคุณใหม่ ถ้ามงแล้วต่อยอดอะไรเราได้แม่ใหม่ก็พูดจริง แต่ถามว่าการมงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผู้ติดตาม
ต้อง
นะครับ แล้วบอกเลยว่า พี่ใหม่ไม่เคยโดนเรียกนะครับ5 ปีไม่เคยโดนเรียกใช่ไหมลูกสาว
ไม่เคยค่ะ
นะครับบอกได้เลยแล้วก็ถือว่าเป็นเกม เพราะว่าอย่างบอกว่าน้องอิงฟ้าผู้ติดตามเท่าไหร่
ต้อง
ถูกไหมมันคือธุรกิจมิสแกรนด์ในปัจจุบันจริงๆนะครับ ไม่ต้องกังวลใจพูดจริง แต่ถามว่าพูดเนี่ยถูกใจพี่ณวัฒน์แน่นอนหนึ่งในการเกณฑ์ตัดสิน แต่ไม่ใช่ว่ามีผู้ติดตามขึ้น K ขึ้น 100K 1000K แล้วจะมงไม่ใช่ มันคือแค่หนึ่งในองค์ประกอบ ถูกไหม สวยด้วย เก่งด้วย ฉลาดด้วย ผู้ติดตามเยอะ ก็ย่อมมง ใช่ไหมลูก
ใช่
เดี๋ยวให้น้องที่อยาก confirm
confirm ค่ะ จริงๆแล้วการที่มีผู้ติดตามเยอะ อันนี้ขอแบบอ้างอิงนิดนึงเนาะก็อาจจะมีหลาย ๆ จังหวัดที่บางคนผู้ติดตามเยอะแต่ไม่มงก็มีเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นการที่มีผู้ติดตามเยอะแต่คิดแต่ว่าฉันมีผู้ติดตามเยอะยังไงฉันก็มงอันเนี้ยมันไม่ได้ค่ะ มันไม่มีการแข่งขันแล้วก็ไม่ถือว่าไม่มีความพยายาม คิดซะว่าฉันมีผู้ติดตามเยอะยังไงฉันก็สู้คนอื่นได้แบบเนี้ยมันไม่ใช่ บางคนมีผู้ติดตามแบบหลักพันหลักหมื่นอาจจะสู้ผู้ติดตามหลักแสนก็ได้ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ทุกครั้งที่มีการประกวดค่ะที่ยาเป็นหนึ่งในผู้จัดการกองประกวดของพี่ใหม่มาตลอด เพราะว่าเป็นหนึ่งในลูกสาวของพี่ใหม่ แล้วก็ confirm ได้ว่าเป็นผู้นับคะแนนเองทุกครั้งของทุกการประกวดอย่างปีที่แล้วพี่ใหม่ถึง 5 จังหวัดที่ยาก็นับเอง 5 จังหวัดเลยค่ะอันนี้ confirm ได้ไม่ได้แบบ เพราะว่าเป็นลูกสาวเราจะเข้าข้างกันแต่อันนี้เป็นคนนับจริง ๆ แล้วก็สามารถขอดูเป็นคะแนนได้ค่ะ ทุกปียังอยู่ไม่เคยทิ้งเลยค่ะ อันนี้พูดตามตรง
เขาก็บอกเลยว่าคือไม่ติดไอ้เรื่องที่บอกว่าพี่ใหม่จะชอบคนมงไม่มงชอบคนมีผู้ติดตามเยอะอันนี้ไม่ติดเราบอกเลยเราเคยพูดเพื่อให้น้อง active ตัวเองบางคน
ใช่
<coughs> เข้ามาประกวด <coughs> ไม่มีสื่อโซเชียล เพิ่มไม่มงแม่อย่างน้อยก็ยังมีผู้ติดตามเพิ่มแต่ถามว่าประเด็นมาอยู่ที่ว่าพี่ใหม่เคยโดนคุณปูหรือผู้จัดการกองประกวดหรือพี่ณวัฒน์เรียกเข้ากองประกวดหรือเปล่าตอบเลยว่า
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะถามได้เบอร์พี่ใหม่หาไม่ยากนะคะ PD มิสแกรนด์สิงห์บุรี ใช่ไหมสิงห์บุรีไหมจริงๆพี่ใหม่ไม่เคยฟาดใครก่อนนะจริงๆไม่เคยฟาดใครก่อนเราดูน่ารักเพราะว่าเราทำธุรกิจมิสแกรนด์ถ้าเรามองว่ามันคือธุรกิจมิสแกรนด์ธุรกิจนางงามเรารวยไปด้วยกัน
อ่ะ
PD มี77จังหวัดคุณซื้อลิขสิทธิ์มานะครับคุณทำโอกาสลิขสิทธิ์ของคุณน่ะให้งอกเงยหรือเปล่านะครับต่อยอดมิสแกรนด์ไทยแลนด์หรือเปล่าต่อยอดตัวคุณเองหรือเปล่าต่อยอดสปอนเซอร์คุณหรือเปล่าอันนั้นแหละคือหัวใจหลักครับนะถ้าคุณเป็น PD หน้าใหม่พี่ใหม่ฝากไว้ละกันค่ะ
จบประเด็นเคลียร์ค่ะ
เย
ขอบคุณค่ะ
้